ถ่ายซ่อมรอบที่2นะครับ รอบแรกรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่อง ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ในส่วนของเพลง นี่ครับ ตัวกล่อง CarPlay ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มีแรมอยู่4 จิกนะครับ โอเค ให้ดูสายนะครับ ไม่เห็นเลย สายที่ให้มาจะเป็นสายถักนะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบก่อน ตอนนี้กำลังบูตนะครับ รอสักครู่ เมื่อบูตเสร็จ ตัวรถก็จะดีเทคเจอเลย จะตัดเข้ามาในโหมดของ Apple CarPlay ให้ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะอัปเดตเวลา ลองเปิด Spotify นะครับ คงจะเปิดนานไม่ได้ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้สามารถย้ายได้นะครับ มันเกะกะ ไม่กล้าเปิดนานครับ YouTube เลยครับ เล่นได้สบายๆ อันนี้ก็คลิปลูกชายชอบดูครับ มันก็เลยขึ้นมาใน list
มันดูแปลกไหมที่จะดูผมดูนี้นะ แต่มันยิงตรงยาก
เต็มตาครับ เต็มจอไม่มี delay
เขาพยายามแชทแต่ผมก็งงแล้วจากนั้นผมก็ลอง
ต่อไปก็ Google Map ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อสาย GPS Module นะครับ ก็เลยจับสัญญาณ GPS ไม่ได้ โอเค นี่ประเทศไทยครับ รู้สึกว่า ไปที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ รถดับ ขอเปิดอีกรอบหนึ่งก่อนครับ ก็เดี๋ยวผมต่อสาย GPS Module แล้วเดี๋ยวจะทดสอบในส่วนของ Google Map อีกทีนะครับ ในส่วนของ Setting ในระบบนี่ ถ้าเทียบกับ มือถือ Android ก็จะมีให้เลือกน้อยมากเลย ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะมีเซตเรื่องของภาษาเรื่องของ เวลานะครับ ไม่มีอะไรมาก มีในส่วนของ Wireless LAN นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับ มี Play ครับ Google Play ลงแอปเพิ่มได้ ลำพังแค่Netflix กับ Spotify กับ YouTube ก็มากเกินไปแล้ว นะครับ ผมเลยไม่กล้าเปิดเลย เมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจว่าเปิด Netflix หรือยังน่าจะยังนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู พอดี Netflix เดี๋ยวกดค้างไว้ เราสามารถที่จะดึงมันมา หน้าแรกเลยได้นะครับ โอเค นี่ครับ มีลิขสิทธิ์อะไรหรือไม่ อุดหนุนเรื่องนี้หน่อยนะครับ สนุกมากไปดูที่โรงมาแล้ว
よしよし。
だからやめろって。早く帰ってきてね。
ตอนนี้ผมกด
気をつけてね。
เปลี่ยนแท็กไม่ได้
お兄ちゃ
禰豆子。
ん。ドクターを寝かしつけてたんだ。
เดี๋ยวขอศึกษาอีกสักหน่อยนะครับ
大騒ぎするから。お父さんが死んじゃって寂しいのよね。
พอกดที่พวงมาลัยไม่ได้นี่ก็รู้สึกอึดอัดนิดนึง แค่นี้ก็ดูไม่หวานไม่ไหวแล้วครับ หลักๆผมก็ใช้แค่แอป 4 ตัวเนี่ยครับ Map Spotify YouTube แล้วก็ Netflix ปัญหาอีกอันนึงที่ผมเจอก็คือคีย์บอร์ดที่เป็น off screen keyboard นะครับ มันค่อนข้างต่ำไปนิดนึง สรีระของจอนะครับ ทางจะมีภาษาไทยเดี๋ยวต้อง แต่คิดว่าน่าจะเซตเพิ่มได้ ส่วน Phone Cast นี่ พอดีมือถือที่ผมใช้อยู่ ก็มีอยู่เครื่องเดียวครับ ก็เลยยังไม่ได้ test แต่ ถ้าผมมี4แอปนี้ผมก็คงไม่ต้อง cast ตัว หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาหรอกครับ ก็อยากจะให้ตัวรถ มันสามารถทำงานอิสระไม่ได้พึ่งพากับโทรศัพท์มากเท่าไหร่ นะครับ ขอเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อ GPS โมดูลได้แล้วก็จะ มารีวิวในส่วนของ การรับสัญญาณนะครับนี่ครับตัว อันนี้มันจะเป็นตัวกล่อง GPS นะครับ น่าจะส่งสัญญาณเป็นบลูทูธมาที่ตัว box ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ที่ให้มาอีกอันหนึ่งก็คือตัว เสาสัญญาณ GPS นะครับ เบื้องต้นผมคิดว่าผมจะต่อเข้ากับตัวกล้อง เพราะผม ไม่อยากรื้อคอนโซลมากนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตรงเก๊ะตรงนี้ เห็นเขาว่ารื้อกันยากนะครับ ก็เดี๋ยวจะต่อพ่วงแล้วก็ซ่อนสายเอา น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ โอเคครับ